ไป ว่ายไปว่ายไปเก่งมากแล้วว่ายกลับนะตีไปเรื่อยๆตีไปตีขาด้วยตีขาไป ตีขาไป ตีขามาว่ายกลับมา ว่ายกลับมาเร็ว ว่ายมา ว่ายมาให้รอดก่อนเร็ว ขาถีบว่ายมาให้ได้เร็ว อีกนิดเดียวจะถึงแล้วว่ายมาว่ายมาเร็ว ว่ายมา ว่ายมาเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมให้อาจารย์ปื้มสอนเลยอาจารย์สอนหน่อยท่าเนี้ย
เนี่ยทำแบบนี้
ฟรีสไตล์นะฟรีสไตล์นะ ไป ดีมากให้ลอยให้ได้ ไปลอยให้ได้ลอยให้ได้เร็วลอยให้ได้
ก้มหน้าลง
แล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเร็ว
ก้มหน้าลงแบบนั้น
กลับมาเร็ว กลับมาเร็ว กลับมาเก่งมากตีให้ได้กลับมา ลอยคอไปก่อนไม่เป็นไรตีมา ลอยมาลอยมา
ก็สลับฝั่งซ้ายหรือฝั่ง
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับเหนื่อยมากพักก่อน
ขวา